Facebook ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ ถ้าเกิดนับมาถึงปัจจุบันก็เกือบ ยี่สิบ ปี เพราะปัจจุบันนี้คือปี สองพันยี่สิบสาม Facebook เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ก่อตั้งมานานที่สุดเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับผม เชื่อไหมว่าประชากรไทยเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคน เล่นแอปพลิเคชัน Facebook ห้าสิบ ล้านคน ใน ห้าสิบ ล้านคนเนี่ย จะมีเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เล่น Facebook แล้วเข้าใจ Facebook เข้าใจระบบ Facebook และหาผลประโยชน์ในแพลตฟอร์ม Facebook เชื่อไหมครับว่าที่เราเล่น Facebook ทุกวันเนี่ยเราก็ยังไม่เข้าใจ เราก็ยังงงๆอยู่ ส่วนใหญ่เราก็จะเล่นโพสต์เพื่อให้คนมากดไลค์กดแชร์ แล้วเราก็มีความสุข เวลาเพื่อนๆเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์ แต่หารู้ไหมว่า Facebook เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่นำเงินเข้ามาอัดฉีดสำหรับครีเอเตอร์เยอะมาก เยอะมากๆ ขอเพียงแค่เราเข้าใจระบบ Facebook เข้าใจระบบหลังบ้าน เข้าใจระบบอัลกอริทึม และเข้าใจการทำงานของ เอ ไอ เราก็จะหาเงินง่ายๆ หรือที่ Cool Zaa เรียกว่าวิชาหาเงินในอากาศวิทยา สนใจเข้าคอร์สนะครับผมยังเปิดรับอยู่นะครับ เข้าไปในกลุ่มไปเรียนรู้พื้นฐานระบบของ Facebook แล้วเล่น Facebook ให้ถูกต้องแบบเข้าใจ และได้ผลประโยชน์ในการหารายได้จากแพลตฟอร์ม Facebook นะครับผม แล้วพบกันนะครับผมในกลุ่มวิชาหาเงินในอากาศ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ